สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ มารับชมแมตช์จำลองการแข่งขันผ่าน FIFA ยี่สิบสอง ใน รายการลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพครับ คู่ประจำค่ำคืนวันพุธที่ ห้า มกราคมเวลาตีสองสี่สิบห้าถ่ายทอดสดผ่านทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นะครับ เป็นบิ๊กแมตช์ ในรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับ เชลซีครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ
Here's how Chelsea are lining up.
ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในรายการ คาราบาวครับนัดแรกนะครับในส่วนของผู้บรรยายเพื่อนๆจากแอดมินเก่งจากช่อง
Number one, Kepa. Number twenty-eight,
YouTube เก่ง พีซีเกมเมอร์จะ
Azpilicueta. Number six, Thiago Silva.
เราที่ในการฝึกภาคบรรยายคู่นี้ครับผมขออภัยที่ห่างหายไปเนื่องจากมีการป่วยหนัก
Number twenty, Callum Hudson-Odoi.
ในช่วงเทศกาลหยุดยาววันปีใหม่ครับกลับมาแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
Number eight, Mateo Kovacic. Number five, Jorginho.
ขอให้ทุกท่าน สุขสมหวังดังสิ่งที่สมหวังดังปรารถนาทุกประการแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็
Number three, Marcos Alonso. Number nineteen, Mason Mount.
อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะครับรักษาสุขภาพให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด
Number twenty-two, Hakim
สิบเก้า ที่
Ziyech.
กลับมาแพร่ระบาดกันอีกครั้งหนึ่งในประเทศไทยของเรานะครับผมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ
And number nine, Romelu Lukaku.
รายชื่อของฝั่ง ชาวบ้านเชลซีนะครับประตูเป็นเคป้านะครับกองหลังมีเซซ่าอาร์ซิลิกตาเดโกซินวา มาลองซายครับแดนกลางเนี่ยมีจอร์จิโยคู่กับเปโดโควาซิชนะครับส่วนฝั่งซ้ายเป็นมาร์กอสลองโซขวาเป็นคารามัสซันโอดอย ส่วนแนวรุกมีฮาคิมซิเยกเมสันเมาส์แล้วก็กองหน้าเป็น โรเมลูลูกากูนะครับระบบการยืนของเชลซี สาม สี่ สอง หนึ่ง วันนี้ในการดวลกับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับฝั่งของทีมเยือนสเปอร์ครับประตูเป็นอูโกโยริสนะครับกองหลังมีดาวินสันซานเชสเอริกไดเออร์แล้วก็ทางกังก้านะครับส่วนแดนกลางมีแฮร์รี่วิงส์ปีแอร์เอมิลฮอยเบียดครับส่วน วิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นซิโกเรกิลอนขวาเป็นแมตต์โดเฮอร์ตี้นะครับแนวรุกเป็นซอนมินครับคู่กับโชนิโลเซโซกองหน้าเป็นแฮร์รี่เคน เป็น ระบบการยืนสามสี่
Thank you for attending Wembley Stadium.
สอง หนึ่ง เหมือนกันนะ ครับฝั่งของสเปอร์ในการสู้กับเชลซีในวันนี้ครับ
Enjoy the game.
ศึกคาราบาวครับจำลองแมตช์การแข่งขันนัดแรกครับที่แซมฟอร์ดบริดจ์ครับเชลซีดวลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ แข่งจริงคืนวันพุธนะครับคู่ดึกเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีหรือว่าเช้าตรู่ของวันพฤหัสบดีนั่นเองแหละครับ อ่ะครับเกมเริ่มครับทีมเยือนสเปอร์ได้เริ่มก่อนครับจะบุกจากขวาไปซ้ายแล้วทำบอลเสียเลยครับไม่รู้ใจกันลูกากูให้มาที่เมสันเมาส์จะถีดคืนติดเลกิลอน ตามมาแก้ไขได้เลยครับฝั่งของสเปอร์ครับ อีกคู่ก็จะเป็นอาร์เซนอลเจอกับ ฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับทำให้ชมกันสองคู่อย่างแน่นอนครับแฟนๆที่รอคอยก็ขออภัยได้ว่าเรากลับมาแล้วนะครับขออภัยที่ป่วยแล้วก็หายไปนานอาโอกาสของสเปอร์มาแล้วครับเปิดติดเตโกซินวาครับโอ้โห โอ้รู้ว่าคู่นี้ห้ามพลาดเลยครับแฟนๆทั้งสองทีมนะครับ เตะมุมของทางด้านสเปอร์แล้วครับโอกาสครั้งแรกแล้วซอนเปิดมาได้ขึ้นโขกจังหวะนี้เลยครับโอ้โหไปชนกันแล้วอ๋ออุซินต้องต้องเป่าให้เกป้าได้ฟาวล์เลยครับ Player to watch มาที่ฝั่งของเจ้าบ้านนะครับคือโรเมลู ลูกากูของเชลซีแล้วครับ ก็เป็นทางกังก้าเนี่ยไปชาร์จจังหวะลอยตัวขึ้นโหม่งชนตัวเกป้าแล้วก็ทำให้ เชลซีก็ได้ฟาวล์ไปแล้วครับตั้งเตะเปิดมาก็โคซิช เก็บจังหวะนี้ไม่ได้แล้วเฮริเคนให้มาที่โลเซลโซโอ้โห โอ้รุนเล่นกันเลยครับว่าความพลาดของเชลซีแล้วก็เฉียบขาดมากจังหวะนี้ของโลเซลโซหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับ โอ้สเปอร์ ขึ้นนำเร็วมากนะครับ โอ้ดูกับแนวรับเชลซี มีปัญหาที่โคซิชเนี่ยเก็บไม่ได้แล้วเห็นแล้วให้เร็วทันทีนะครับต้องชมด้านแฮร์รี่เคนด้วยครับ ลงมา รับช่วงต่อจังหวะที่เพื่อนจ่ายมาให้แล้วก็ป้อนให้กับทางด้านโจนี่โลเซลโซนะครับโอ้ซัดหนักๆเนี่ยผ่านมือของเกป้าเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็น ทีมเยือนครับออกนำไปก่อนครับ เอาแล้วครับมีประตูเร็วแบบนี้เชื่อว่าเกมนี้ต้องสู้กันแน่สนุก อย่างแน่นอนแล้วครับอาครับเชลซีต้องมาเป็นฝ่ายตามตั้งแต่ช่วงเจ็ดนาทีแรกนะครับ เมสันเมาส์ให้มาที่ซีเยกครับต้องดูว่าจะเร่งตีเสมอได้เร็วไปเสียบอล ดูโลเซโซให้มาโดเต้ครับหนุนมาต่อที่แฮร์รี่เคนเบิ้ลคืนแล้วทางขวามีช่องมาถึงเอ้าแฮร์รี่เคนครับสำรวจมาแล้วซัดจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับว่า สิบสองนาทีครับสเปอร์ได้สองประตูครับแล้วยิงเจ็บขามากครับแฮร์รี่เคน โอ้เกิดอะไรขึ้นกับเชลซีครับ ดูจังหวะเติมมาแล้วให้โอ้โหแล้วสไลด์ไม่ถึงบอลด้วยครับ เตียโกซินวาครับช็อตนี้ ไปพลาดแล้วไหลมาถึงแฮร์รี่เคนแบบนี้ก็โอ้โหมีเวลานานๆได้เลือกมุมแล้วครับเคน สองศูนย์ ครับสิบสองนาทีแรกครับสเปอร์ โอ้บวกมาเซอร์ไพรส์เจ้าถิ่นได้เร็วแล้วก็ถึงสองประตูในสิบสองนาทีนะครับ อ่าครับเชลซีจะทำอย่างไรครับโอ้สถานการณ์ที่เริ่มมา โดนสองประตูเสียเร็วแล้วก็เสียง่ายด้วยนะครับ สายมาที่จอร์จินโญ่ก็คงต้องตั้งเกมให้ได้แล้วก็สู้ ต่อไปฝั่งของเจ้าบ้านเชลซีอาครับมีทางขวาได้เติมแล้วครับฮัสซันโอดอย ฮัสซันโอดอยหนีมาได้แล้วเลือกที่เมสันเมาส์สินให้เล่นต่อไปเปิดมาแล้วก็ได้โขกจังหวะนี้ <laughs> ตรงตัวครับลูกโหม่งของอาคิมซีเยกไม่ห่างตัวของโยลิสเอาควางเร็วทันทีมาทางขวาก็เพื่อนเก็บไปได้ มาลงสาที่โคซิช ฮัสซันโดอยผมคืนมาดูเกมรับว่าสเปอร์ก็ไปตั้งโซนแล้วแหละครับในแดนของตัวเอง ฮัสซันโดอยมาที่โควาซิชยิงไกลแบบนี้ครับ <laughs> บอลฮุกลงก็โอ้โยลิส ยังยืนตำแหน่งดีอยู่ครับคว้าติดมือไม่มีกระชอก เปิดมาก็เป็นเชลซีแล้วครับเก็บได้โควาซิชลูกากูจอร์จินโญ่มาที่ฮาคิมซีเยกเราให้มาทางซ้ายที่อลอนโซเปิดเปิดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเลรอนมงมงเคลียร์ต้องไดเออร์มาช่วยแล้วฮอยเบียกไปหนุนกันล้มลงไปจากวันนี้ผู้สินให้เชลซีได้เล่นต่อลูกูมาที่ซีเยกยาวไปครับแอร์ซานเชส โยลิส แล้วบอลเลยสวนทันทีครับโอ้โห ดูจังหวะเร่งของเชลซีครับโอกาสนี้ของจอร์จินโญ่ หลุดกรอบออกไปแล้วก็โอกาสได้บอลเล่ย้อนไปวันนี้ โอ้มาเสียประตูเร็วแล้วนี่ครับ กลายเป็น ยี่สิบสี่นาทีก็ยัง ตีไข่แตกไล่มาเป็น หนึ่งสอง ไม่ได้ครับเชลซี โลโกโยลิส วางยาวขึ้นมาใหม่แล้วฮาซาดอยเก็บได้ที่เมสันเมาส์ เมสันเมาส์ไปเลือกลูกากูแล้วดูทางซ้ายมีจับไปแล้วลูกากูให้ที่ซีเยก จอร์จินโญ่ เร่งจังหวะมากขึ้นครับเชลซีโคซิชมาที่เมสันเมาส์แล้วให้ลูกากูพลิกไม่ได้แล้วโอ้โห โอ้โดนจับรับหน้าไปก่อนครับลูกากู สมาธิต้องดีครับแนวรับของฝั่งสเปอร์นะครับ มาดูการขยับขึ้นยืนแผงเกมรุกของเชลซีเนี่ยดันสูงเต็มที่แล้วครับ วางออกด้านข้างเก็บไม่ได้ครับฝั่งของสเปอร์เป็นบอลของเชลซีครับ ลูกากู ให้มังซ้ายอลอนโซอลอนโซให้กับซีเยกคืนมาที่อลอนโซแล้วจะเกี่ยวลื่นล้มไปก่อนแล้วครับเป็น ทุ่มของสเปอร์ เอริกไดเออร์ จังหวะตะข้ามทางกังก้าโอ้เราเก็บไม่ได้ครับฮัสซันดอย เลือกมาที่เมสันเมาส์เห็นลูกากูฉีกมารับบอลด้านข้างแล้วจะงัดเข้าไปด้านในก็ติดฝั่งของสเปอร์ครับแฮร์รี่วิงส์ได้ ออกมาที่โลเซโซ โลเซโซ คืนซันเชสฮอยเบียกตรงกลางแฮร์รี่วิงส์มองเพื่อนแล้วครับเลือกมาทางขวาโดตี้ถึงแฮร์รี่เคนหนีมาได้แล้วให้มาโดตี้เลือกโอกาสของโลเซลโซเปิดโอ้โหเล็งที่ซอนแล้วครับว่า มีอัสวิเกต้าก็มาดักไว้ได้ก่อน อย่างในทุ่มครับสเปอร์ ก็นำอยู่สองศูนย์เนี่ยทำอะไรก็ดูดีแล้วครับช่วงนี้ เติมมาก็ได้ลุ้นว่าเสียวจะเพิ่มประตูโดตี้เอาหนีมาได้ดื้อๆแล้วหอยเบียร์ครับหยอดมาโอ้โหซัดตรงนี้แฮร์รี่เคน ปัดไปชนเสาครับเกป้าแล้ว โอ้ดีรีบคว้าไว้ได้นะครับมาโอกาสที่สามของสเปอร์ยังไม่มาครับ แฮร์รี่วิงส์กลายเป็นว่าตอนนี้เจ้าบ้านตัวเสียแล้วโอกาสอีกครั้งหนึ่งของแฮร์รี่เคนโอ้โห โอ้ดูครับว่าเจ้าตัวประตูที่สามครับ ซัด นี้เคป้าไปแล้วครับแฮร์รี่เคนแต่ว่าโอ้โหข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายครับช็อตนี้ของเคน ดูเจ้าตัวครับ โอ้น่าจะไม่ให้อภัยตัวเองในช็อตนี้ถ้า เกิดสถานการณ์พลิกผันมาว่าจบเกมนี้แล้วพวกเขาไม่สามารถคว้าชัยได้นะครับ โอกาส ประตูที่สามยังไม่มาวันนี้ก็ ว่ายังนิ่งนอนใจไม่ได้เลยครับในการดวลกับเชลซีครับสำหรับสเปอร์ เมสันเมาส์แล้วลูกากูครับ ลูกากูจะไปเองแล้วเรือกลับมาแล้วเคาะกลับมาลูกากูโอ้โหแต่ติดอ่ะครับยังได้อยู่จอร์จินโญ่ จอร์จินโญ่เลือกเซาดอยกลับมา ดูจะเปิดมาแล้วได้ซัดจังหวะนี้ก็ติดบล็อกแล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ตรงตัว เออโยริสปัดได้แต่ก็มีเสียงนกหวีดดังขึ้นแล้วล่ะครับ เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูของสเปอร์ครับ นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับทีมเยือนบุกมานำเจ้าถิ่นอยู่สองประตู เปิดมาตรงกลางขึ้นโหม่งไม่โดนบอลครับแฮร์รี่เคนแล้วก็ เป็นฟรีคิกของเชลซีครับจะได้ลุ้นทดครึ่งแรกสามนาทีครับที่ซัมฟอร์ดบริดจ์เปิดมาแล้วก็ขึ้นโหม่งโคซิช เมสันเมาให้โควาซิชแล้วพลิกหนีมาได้กันของซีเยก จะพลิกก็ยากครับมาที่เมสันเมาเปิดพุ่งๆมาอาซันโอดอยยังได้อยู่มาที่เมสันเมาอีกครั้งหนึ่งเปิดไม่ได้อาซันโอดอยกระโดดมาให้กับลูกากูชงต่อมาแถวสอง ให้ปากได้แล้วก็กลายเป็นว่าจบครึ่งแรกแล้วครับเป็นสเปอร์ครับบุกมานำเชลซีอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับในรายการ คาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับแข่งจริงในค่ำคืนวันพุธที่ ห้า มกราคมนะครับเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวชมกันต่อในครึ่งหลังครับผม เอาละครับสัญญาณกลับมาแล้วครับที่ แซมฟอร์ดบริดจ์ครับเชลซี ตามหลัง ผู้มาเยือนอย่างสเปอร์อยู่สองประตูนะครับ ยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกสำหรับทั้งสองทีมครับอัพดูขึ้นเกมของเชลซี ลูกากูลูกูหนีมาได้โอ้โหผ่านผ่านสองแล้วลูกากูซ้ายโอ้โห มาต้องต้องชมครับตอนนี้ก็บอลมาถึงยากขอทำเองครับแล้วก็เอาครับเชลซี โอ้โหเริ่มกลับมาแล้วก็ มาได้ประตูไล่เป็นหนึ่งประตูต่อสองทำได้เร็วครับดูแก้มาอย่างไรไม่รู้ว่าลูกากูขอซะหน่อยครับอยู่ตรงนั้นครับเล่นของสเปอร์ครับ โอ้สองสามคนนี้ไป ภาวะพงในการตามประกบแนวรุกของเชลซีแล้วก็ลูกากูครับหนีเลกรอนมาได้แล้วดูเข้าซ้ายครับหนักๆตรงนี้ โยลิส โอ้อาจจะงงว่าปล่อยให้หลุดมาได้อย่างไรเลยครับ ความแข็งแกร่งของลูกากูครับแหวกหนีมาได้แล้วก็ซัดประตูให้เชลซีไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองแล้วครับ
Goal for Chelsea,
นาทีที่สี่สิบเก้าเอาแล้วครับ
number nine,
อันนี้มีสามตัวแล้วในเกมนี้
Romelu Lukaku.
ดูกันมันๆยาวๆก็ยังดูไล่เยอะในครึ่งหลังด้วยนะครับ แฮร์รี่วิงส์ วิงส์มองสเปอร์ก็ต้องต้องขึ้นมาแล้วครับคอยเบียกให้ครับวิงส์ยีว่าสับสับหนีได้แล้วโอ้โหมีช่องเลยโกซิวาดักได้อาครับเมสันเมาส์ ลูกากู ลงมาหลุงบอกเองต้องรอฮัสซันโดดอยโควาซิชลูกากูไหลมาที่เมสันเมาส์แล้วมีฮาคิมซี่แยกซัดไก่โอ้โหมีวามาครับโกโยลิสมายังปัดไม่ได้ โอ้ดูครับ ได้ซัดช็อตนี้นอกกับไปโทษครับยิง ขวาของฮาคิมซีเยก ยังป้องกันไว้ได้นะครับโกโยลิส เป็นเตะมุมของเชลซีแล้วครับเมสันเมาส์มีบอกว่าขอเล่นสั้นเร็วด้วยครับซีเยกเปิดมาติดซานเชส อยากมาเข้าทางของอาซูริเกต้า มาใหม่ครับเมสันเมาส์บังอยู่แล้วเตะอัดเลยครับจะเอาเตะมุมครับฝั่งของเมสันเมาส์ โอกาสได้ลุ้นของเชลซีบ้างแหละครับ อีกหนึ่งประตูนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแล้วดู แฟนๆที่ ส่งเสียงเชียร์กระตุ้นนักเตะของพวกเขาในการที่จะลุ้นประตูตีเสมอให้ได้แล้วครับ
Coming off the pitch,
มีขยับเปลี่ยนฝั่งของสเปอร์ครับส่งเอเดเบเล่ครับลงมาแทนแฮร์รี่วิงส์นาทีที่
number eight, Harry Winks, to be replaced by number twenty-eight,
ห้าสิบห้า
Tanguy Ndombele.
นะครับ มีการแก้เกมก็จะแพ็กเกมรับให้เหนียวแน่นยิ่งขึ้นสำหรับฝั่งของสเปอร์ เราทีมของเชลซีเปิดมาฮอยเบียกมงแรกก็ทางเตโกซิมาให้ใหม่ที่เมสันเมาส์งัดมาแล้วได้โค้งจังหวะนี้โอ้โหเป็นลูกากูครับโอกาส ดูจังหวะเทคตัวขึ้นเนี่ย โอ้โหไปงัดกันชนกลางอากาศกับซิโกเลกิลอนนะครับ เอาละครับลุ้นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของเชล ซี
Substitution for Chelsea, coming off the pitch,
มีขยับเปลี่ยน
number three, Marcos Alonso.
ส่งคริสเตียนปูลิ ซิชครับลงแทนมาร์กอสอลอน
Coming onto the pitch,
โซครับนาทีห้าสิบเจ็ดครับ
number ten, Christian Pulisic.
ส่งตัวลากเรืออย่างปูลิซิชที่มีความคล่องตัวลงมาปั่นป่วนแนวรับของสเปอร์ครับ เปิดเตะมุมมาแล้วครับโขกอีกครั้งหนึ่งเข้ามือของโยริสมีแถมครับโอ้โหลูโก ผู้สินก็ไม่ว่าอะไรนะครับ โยริสเปิดขึ้นมาแล้วก็ เป็นเมสันเมาส์เก็บได้ลูกากูหาคิมซีเยกซัดติดนางกังก้าซันเชส งัดมาโรเซโซคืนฮอยเบียก หาครับเอดอเบเล่ แฮร์รี่เคนไหลมาแล้วดูความเร็วของซอนหนีมาได้โอกาสของซอนเทืองมินโอ้โหโอ้เหลือเชื่อครับป้าซอนเทืองมินสามหนึ่งยังไม่ได้ครับสเปอร์ครับโอ้จังหวะชิกหนีความเร็วได้ดึงเสื้อมาอยู่เลยครับแต่ว่าซอนซัดแบบนี้ครับโอ้โหโดนโดนคาแล้วก็เหลี่ยมบนครับ โอ้โหดูครับโอกาสของสเปอร์ครับจากแฮร์รี่เคนในช่วงครึ่งแรกแล้วก็มาครึ่งหลังเน่งๆของซอนมินครับ
Substitution for Chelsea, Coming off the pitch, number nineteen, Mason Mount.
เอาละครับต้อง
To be replaced by
ส่งมูส ดาลงมาแทนเมสันเมาส์แล้วก็ฝั่งของสเปอร์ครับ
number thirty-four, Charlie Musonda.
ลูคัสมูร่าครับลงมาแทน
Substitution for Tottenham Hotspur.
แมตต์
Coming off the pitch,
โดเฮอร์ตี้นะครับ
number two, Matt Doherty. Coming onto the pitch, number twenty-seven,
คู่นี้ไม่แน่ใจว่าจะมีเลื่อนการแข่งขันหรือเปล่านะครับถ้ามีอย่างไรเพื่อนๆแจ้งข้อมูลแอดมินเก่งไปได้นะครับผม
Lucas Moura.
เอาครับโอกาสขึ้นมาของเชลซีพูลิสิตกลับมาหาคิมซีเยกแล้วพูลิสิตในกรอบเขตโทษเลือกมาแล้วซัดจังหวะนี้โอ้โห เอาครับตีเสมอจนได้ครับเราเป็นสำรองลงมาด้วยครับอย่างมูซอนด้าครับ โอ้นะครับเชลซีสองประตูต่อสองครับเจ้าบ้านกลับมาได้ด้วยครับ ลงมาแทนเมสันเมาส์แล้วก็ทำประตู แนวรับสเปอร์เนี่ยไม่รู้จะประกบใครแล้วย้อนกลับมานี่ก็โดนเล่นงานแล้วครับคู่ สองสองครับ ทำได้ครับเชลซี โยริส อยู่ตรงนั้นเนี่ยทางอังก้าเขาไปยืนนี่กลายเป็นว่าไปขวางไปบังมุมบังเหลี่ยมกันเองด้วยนะครับ โดนจนได้ครับนาทีที่หกสิบหกครับเชลซีตีเสมอได้เป็น
Goal for Chelsea, number thirty-four, Charlie Musonda.
สองสอง ครับ เอาเลยครับตอนนี้โมเมนตัมกลับมาฝั่งของเชลซีบ้างแล้ว ลูคัสมูราเปิดเข้ามาแล้วได้โขกจังหวะนี้ก็ปัดไว้ได้ครับเกป้า จากแฮร์รี่เคนครับดูได้ขึ้นโมงครับเอาชนะเดโกซินวาได้ครับแฮร์รี่เคน แต่ว่าเกป้าพุ่งปัดไปได้นะครับดูวิธี มีการลุ้นประตูด้วยนะครับ เต็มมุมของสเปอร์บ้างครับซอนเปิดเสาแรกไม่ขึ้นครับมูซอนด้า มาอยู่ฝั่งนี้รอดักบอลไว้ก่อนแก้ไขครับเดโกซินวา ไอซ์บริกต้าดูลูคัสมูล่า วิ่งไล่ข้ามฟากมาเลยนะครับมูซอนด้า กิมซีเยครับมาทางซ้ายผู้สิทธิ์จีหาล็อกมาที่ลูกากูดูโอ้โห กูโยลิสมา โอ้เกือบจะแซงครับเชลซีต้องชมลูกูครับจังหวะดึงเนี่ยไม่ได้ไปทางซ้ายครับรอให้เข้าพรวดมาแล้วเข้าขวานี่ซัดเลยครับ ลูโกโยริส ช่วยสเปอร์ไว้ได้ ให้โดนประตูที่สามแล้วมาดูเต็มมุมของเชลซีบ้างครับ เล่นสั้นกับมูซอนด้าแล้วเปิดติด ซานเชส แล้วเชลซี อาก็ผู้สิทธิ์ มาเล่นสูตรไหนนะครับบอกขอแฟนๆช่วยกระตุ้นส่งเสียงเชียร์หน่อยแล้วครับ ยังมีโอกาสจะ ลุ้นแซงนะครับเชลซีประตูที่สาม ขอมาที่มูซอนด้าแล้วก็เปิดมาเล็งที่ลูกากูแล้วโอ้โหเอาจนได้ครับ ลูกากูครับเป็นสามประตูต่อสองของเชลซีแซงสเปอร์ครับ โอ้โหครับเกมนี้ ตามกดสองประตูแต่ว่าความเด็ดขาดของสเปอร์ไม่ได้แล้วดูครับว่าเชลซี โอ้โหเป็นครึ่งหลังที่ สามประตูที่มารวดเลยนะครับ แล้วเปิดมาอยู่ตรงนั้นครับคุมลูกูไม่อยู่ครับโอ้โห เอาละครับตอนนี้เจ้าบ้านแซงเป็น สามสอง ครับสุดมันเหลือเกินครับเกมนี้โอโกโยริสอยู่ตรงนั้นครับมันใกล้ครับ โอ้โหลูกู ก็มีข่าวมีข่าวว่าไปโพสต์เกี่ยวกับว่าสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับลูกา กู
Goal for Chelsea, number nine,
ไม่รู้ไปทะเลาะกับลูโคอย่างไรก็ติดตามข่าวกันต่อไปหรือมีข้อมูลอย่างไรก็คอมเมนต์แจ้งกันไปใต้คลิปนะครับสำหรับ
Romelu Lukaku.
ข้อมูลดีๆจากเพื่อนๆที่ติดตามช anel ของเรานะครับและผู้ที่มาชมคลิปนี้กันด้วยครับ มาดูสเปอร์ครับโดนแซงจนได้แล้วไปเสียบอลเองแบบนี้ก็ มูซอนด้ารอย้อนนะครับเติมขึ้นไปแล้ว ดึงจังหวะรอภูสิทธิ์พอกลับมาครับจอร์จินโญ่แล้วให้ฮาคิมซีเยกมีรอทางขวาซีเยก ยังไม่ให้ก็จะพาไปเอง สิบนาทีสุดท้ายครับโยกหนีมาได้แล้วก็เปิดไปที่เสาสองมีริกอนมงเหลี่ยมเกือบจะไม่ดีครับเข้าทางฮอยเบียก ครับแล้วซอนเลือกเอ็นดับเบิลเอซอนงัดคามาที่ลูคัสมูราปล่อยบอตกแล้วเกี่ยวมาอุลาเปิดมาที่ฮอยเบียกโอ้โห โอ้เป็นเป็นสามสามครับคู่นี้โอ้โห โอ้ครับสเปอร์ไม่ยอมครับ โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับคู่นี้หกประตูไปแล้วครับ สอดขึ้นมาครับแล้วเป็นฮอยเบียกครับถึงก่อนครับโอ้โหอาซิโกต้าครับ นี่ครับไปให้ โกซินวาเนี่ยหม่งไม่โดนบอลด้วยครับกลายเป็นว่าไปเข้าศีรษะของฮอยเบียก จอจอหนึ่งหนึ่งตรงนั้นครับตีเสมอได้ครับสเปอร์เป็นสามประตูต่อสามแล้วครับ
Goal for Tottenham Hotspur, number five, Pierre-Emile Højbjerg.
โอ้คู่นี้ ว่า กินกันอย่างไรครับดูเวลาที่เหลืออยู่ก็เอาแล้วครับยังยังเหลือให้ได้ลุ้นกันต่ออีกห้านาทีครับ ซันเชสฮอยเบียก มาที่ลูคัสมูราต้องชมครับเปิดได้แม่นมากครับแล้วดูแฮร์รี่เคนให้มาที่ลูคัสมูรามาแล้วครับด้านข้าง มูราเปิดพุ่งพุ่งมารอโคกอยู่อาซูเกต้าแก้ตัวได้ครับช็อตนี้แล้วก็ไปหนุนลูกากูหลบลงไปแล้วภูสิทธิ์พาหนีมาเองมากครับแล้วจังหวะทากใช้ความเร็วภูริสิทธิ์เจอขวางอยู่ต้องรอเพื่อน อ่ะครับมีลูกูเชื่อมจอร์จิโยให้มาที่ภูริสิทธิ์สับแล้วจะหนีไม่ได้ยังเข้าทางจอร์จิโยทดเจ็ดนาทีครับลุ้นกันต่อลูกากูมาที่จอร์จิโยแล้วดูการของ <laughs> ให้มาไม่ถึงลูกากูครับมูรา หลอกเราให้กับฮอยเบียกคืนมาที่ลูคัสมูราครับจะสับหนีไม่ไม่เสียงมาเราเลือกมาที่ฮอยเบียกโอกาสของแฮร์รี่เคนคืนมาที่ฮอยเบียกแล้วแฮร์รี่เคนโอ้โห โอ้ตรงตัวของเคป้าครับกับของสเปอร์ นะครับเล่น ไหลเลียดให้ครับเชลซี มูซอนด้าฮาคิมซีเยก มีเติมมาที่ฮัตซันโอดอย มูซอนด้าฮัตซันโอดอยพลิกหนี เจอสไลด์ดักไว้แล้วก็ ดูครับเหลี่ยมนี้ของคอนเต้ โอ้โหเปลี่ยนตัวช่วงนี้เลย หมดแล้วนะครับเซโกเลกิลอนครับส่งแบนกิวครับลงมา อ่าครับของ บูซอนด้าหยอดมาแล้วไปเข้ามือของโยลิสแล้วก็จบเกมนี้เป็นว่าเสมอกันไปแล้วครับมา ในรอบรองนัดแรกครับสามประตูต่อสามครับอย่างสุดมันครับในการดวลกันของเชลซีกับสเปอร์ครับผิดพลาดประการใดขออภัยแฟนๆทั้งสองทีมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในแมตช์หน้าครับผมสวัสดีปีใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการนะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ